สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่สลับรีวิวจัดอันดับกันอีกรอบนะครับ วันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาจัดอันดับกันนะครับ แต่วันนี้จะมาเป็นสาระรีวิวสาระอนิเมะกันนะครับหลังจากที่เราดูวันพีซกันอย่างหนักหน่วงเนี่ยนะครับ เราก็ได้ไปสะกิดอยู่อย่างหนึ่งครับนั่นก็คืออาวุธในเรื่องของวันพีซเองนะครับ อาวุธของวันพีซเนี่ยที่หลักๆที่เราจะเห็นเนี่ยก็เป็นปืนผาหน้าไม้แล้วก็พวกมีดดาบกันใช่ไหมครับ วันนี้เราไม่เจาะเรื่องปืนกันนะครับ เราจะเจาะกันเรื่องดาบนั่นเองนะครับ ดาบในโลกวันพีซเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสามระดับนะครับใหญ่ๆห้าสิบ ดาบชั้นเลิศก็คือมีจำนวน ห้าสิบ เล่มนะครับ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ดาบชั้นยอดจะมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เล่มนะครับ และ สิบสอง ดาบขั้นสุดยอดดาบนะครับ มีจำนวน สิบสอง เล่มนะครับ ถึงแม้ว่าแต่ละดาบจะมีเกรดที่มีจำนวนตายตัวและชัดเจนนะครับ แต่ก็ยังปรากฏตัวในเรื่องไม่เยอะนักนะครับ โดยดาบเกรดสูงสุดเนี่ยมี สิบสอง เล่ม เพิ่งโผล่มาในเรื่องเนี่ยเพียงแค่ สาม เล่มเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือโยรุ ดาบสีดำอันใหญ่ของดูราคิวมิฮอคเจ็ดเทพโจรสลัดที่เขาพกไว้ด้านหลังนะครับ แล้วก็ง้าวอันใหญ่ของโจรสลัดหนวดขาวเอ็ดเวิร์ดนิวเกตนะครับ ปัจจุบันเนี่ยปักอยู่ที่หลุมศพของเขานะครับ แต่ก็โดนใครสักคนหนึ่งขโมยไปแล้วนะฮะ แล้วก็โชไดคิเทสึครับ สุดยอดดาบในตระกูลคิเทสึที่ยังไม่เคยปรากฏตัวในเรื่องนะครับ แต่เคยถูกเอ่ยถึงโดยทาชิงินะครับ ตอนเจอกับโซโลในที่ร้านขายดาบในโลกทาวนั่นเองครับ ส่วนดาบที่ถูกเอ่ยถึงในเรื่องนี้ ทั้งกลุ่มดาบที่โซโลใช้และดาบที่เพิ่งปรากฏตัวในแคว้นวาโนะช่วงหลังเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มยอดดาบ ยี่สิบเอ็ด เล่มนะครับ และดาบชั้นเลิศ ห้าสิบ เล่มนะครับ วาโดอิจิมอนจินะครับ เป็นดาบที่โซโลถือครองมาตั้งแต่ต้นเรื่องนะครับ ซึ่งเขาได้รับมาจากเพื่อนสมัยเด็กนะครับคุอินะนั่นเองที่เสียชีวิตไปนะครับ ดาบเล่มนี้เนี่ยร้านขายดาบที่เมืองโลกทันเนี่ยพยายามที่จะหลอกซื้อจากโซโลแต่ทำไม่สำเร็จนะฮะเพราะจ่าทาชิงิโผล่มาพอดีนะครับ ดาบเล่มที่สองครับคือซันไดคิเทสึนะครับ เป็นดาบเกรดธรรมดาสร้างโดย เทงกุยามะคิเทสึนะครับ และหลุดออกไปที่ร้านขายดาบในโลกทาวนะครับ ดาบเล่มนี้เนี่ยแฟนๆวันพีซคงจำได้นะครับ ว่าเป็นดาบที่โซโลเนี่ยโยนดาบขึ้นฟ้าแล้ววัดใจว่าด้ามคมจะตกลงมาฟันแขนขาดหรือเปล่านั่นเองนะครับ โคตรเท่นะฉากนี้ ต่อมาครับนั่นก็คือดาบชูซุยนะครับ ดาบเล่มสุดท้ายที่ยังไม่ยืนยันว่าเราเป็นเป็นดาบของตระกูลชิโมซุกิหรือเปล่านะครับ ดาบเล่มนี้เนี่ยเป็นของเรียวมะมาก่อนนะครับ ยอดซามูไรเดินแดนไกลโพ้น จริงๆก็มาจากการ์ตูนเรื่องสั้นของอาจารย์โอดะนี่เองครับ เรื่องของวันเต็ดและก็มอนสเตอร์นะครับ ที่ปรากฏตัวในวันพีซเนี่ยในฐานะซอมบี้ของภาคฮีโร่บาร์กนะครับ ซึ่งโซโลได้ดาบนี้มาเนี่ยตอนเอาชนะซอมบี้เรียวมะได้นะครับ และฮิโยริขอแลกดาบเอ็นมะ เพราะว่าชูซุยเนี่ยถือเป็นสมบัติของวาโนคุนินั่นเองนะครับ และดาบเล่มล่าสุดของโซโลนะครับนั่นก็คือเอ็มมะดาบตัดนรกนะครับ ดาบของโอเดนนะครับ และตกทอดมายังบุตรสาวนะครับฮิโยรินะครับฮิโยรินั้นได้ขอแลกดาบ กับโซโลนะครับนั่นก็คือเอาชูซุยไปแลกกับเอ็มมานั่นเองนะครับ เอ็มมาเนี่ยถือว่าเป็นดาบอีกเล่มหนึ่งที่ต้องสาปนะครับ เพราะว่าไม่มีใครใช้ได้นอกจากโอเดนนะครับ โซโลลองใช้ดูเนี่ยก็โดนดูดฮาคิไปอย่างมหาศาลนะครับ แต่ว่าเมื่อควบคุมดาบได้แล้วเนี่ยก็สามารถสร้างความเสียหายมหาศาลถึงขั้นตัดเกาะ หรือทำบาดแผล ให้กับสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอย่างไคโดได้เลยนะครับ ดาบทั้งหมดของโซโลเลยเนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณสาม สามเล่มนะครับ ก็จะแยกเป็นก่อนเข้าแกนไลน์แล้วก็เข้าแกนไลน์แล้วนะครับ ก่อนเข้าแกนไลน์เนี่ยก็จะมีวาโดอิจิมอนจิที่ถือมาตั้งแต่ต้นที่มาได้จากคุยนะใช่ไหมครับ เข้าแกนไลน์นะครับก็จะได้วาโดอิจิมอนจินะครับแล้วก็ซันไดคิเดสึนะครับได้มาจากร้านขายดาบ โดยเสี่ยงกับการโยนดาบต้องสาปให้ตัดแขนตนเองนะครับแล้วก็จะมียูบาชิรินะครับหนึ่งในห้าสิบดาบชั้นเลิศเจ้าของร้านแถมให้นะครับเพราะว่าดาบเล่มนี้เนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยเห็นว่าควรจะอยู่กับโซโลนั่นเองครับแล้วก็หลังจากที่ยูบาชิริพังไปนะครับเพราะว่าโดนทหารเรือที่ภาค เอ็น เอส Lobby เนี่ยทำให้เป็นสนิมไปนะครับเลยได้ชูซุยมาจากซอมบี้เดียวมาจากภาค Thriller Bark แทนนะครับและก็ฮิโอริเนี่ยก็ขอแลกเอ็นมากับชูซุยนั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยโซโลก็จะมีอยู่วาโดอิจิมอนจินะครับซันไดคิเดสึแล้วก็ดาบเอ็นมะนั่นเองครับซึ่งถือว่าตอนนี้เนี่ยโซโลเนี่ยแข็งแกร่งมากนะครับเพราะว่าโซโลเนี่ยสามารถฟันไคโดเข้าแล้วนะฮะแล้วก็ทำให้คนไคโดนั้นต้องหลบวิถีดาบเลยนะครับทั้งที่เขาก็ไม่เคยหลบนะฮะจริงๆเนี่ยนะครับวันพีซเนี่ยยังมีเรื่องตำนานอีกมากมายให้เล่าขานอีกเยอะมากๆเลยครับอันนี้เป็นแค่เรื่องของตัวละครเดียวนะนี่พูดถึงแค่ดาบของตัวละครนี้ตัวละครเดียวนะครับยังไม่พูดถึงเรื่องตำนานต่างๆของโลกวันพีซอีกนะครับทั้งช้างสุนิชาทั้งเกาะต่างๆนะครับเรายังไม่ได้เอามาเลยนะฮะแล้วก็ยังมีเรื่องของเกาะบนท้องฟ้าสกายเปียนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องผลปีศาจ อีกนะครับว่ามันมาจากไหนแล้วก็มีเรื่องของดอกเตอร์เวกาพังแล้วก็มีเรื่องของท่านอิมในรัฐบาลโลกอีกนะครับแล้วก็ร้อยปีแห่งความว่างเปล่าจอยบอยคือใครโรเจอร์เจอเจออะไรทำไมถึงหัวเราะตอนที่เจอวันพีชนะครับ มีอีกเยอะมากเลยครับดังนั้นก็ ระหว่างนี้ก็ช่วยรักษาสุขภาพและก็เป็นห่วงทุกคนนะครับเพราะว่า เราจะดูวันพีชเนี่ยจนจบกันนะครับ สำหรับวันนี้ครับสลับรีวิวจานดับและก็สลับรีวิวสาระอนิเมะขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ